สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gen Vids นะครับ
จากคลิปที่แล้ว ผมได้สอนวิธีการทำคลิปด้วย Veo สาม ไปแล้ว
ซึ่งก่อนที่จะใช้งานฟังก์ชันการสร้างวิดีโอใน Gemini ได้เนี่ย เราต้องสมัครแพ็กเกจ Google AI Pro กันก่อนนะครับ
วันนี้ผมก็จะมาสอนขั้นตอนการสมัครแพ็กเกจ Google AI Pro แบบละเอียดกันเลยนะครับ
อันดับแรกเราก็เข้าไปในเว็บ Google แล้วค้นหาคำว่า Google AI Pro
หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ Google One ตามที่ลูกศรชี้อยู่หน้าจอนะครับ
ในเว็บนี้ก็จะแสดงแพ็กเกจของ Google AI ทั้งหมด โดยวันนี้เราจะโฟกัสไปที่ Google AI Pro ที่เป็นแพ็กเกจเริ่มต้น
ที่เราจะสามารถใช้ Veo สาม ได้แล้ว แล้วก็สามารถทดลองใช้ฟรีเดือนแรกนะครับ
จากนั้นเราก็กดตรงทดลองใช้ Google AI Pro ไปเลย ระบบก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail ของเรา
หลังจากนั้นเราก็กดไปที่สมัครใช้ Google AI Pro ครับ
ระบบก็จะพาเราไปที่หน้าวิธีชำระเงิน เพื่อใช้ชำระในเดือนถัดไป
ก็จะมีทั้งจ่ายด้วยบัตรเครดิต Shopee Pay True Money Wallet แล้วก็อื่นๆ เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะชำระแบบไหน
หลังจากเราใส่วิธีการชำระเงินรายเดือนไปแล้ว ก็จะถือว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้ว
เราสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับ โดยที่เราจะสามารถใช้เวอร์ชั่นทดลองนี้ได้เต็มเดือนเลย จะเห็นได้ว่ามีฟังก์ชันการสร้างวิดีโอเพิ่มเข้ามาแล้วด้านล่าง
และถ้าเราลองสังเกตบริเวณมุมขวาบน จะมีคำว่า Pro และมีสีสีเราเราไอคอนโปรไฟล์เรา ซึ่งเป็นการยืนยันได้ว่าเราสมัครใช้งานได้สำเร็จแล้ว
ต่อไปเราก็จะสามารถใช้งาน Veo สาม ได้แล้ว โดยสร้างคลิปได้วันละ สาม คลิป
แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้มากกว่า สาม คลิปต่อวัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนขั้นตอนว่าทำยังไงครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ